สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน กลับมาเป็นข่าวโด่งดังอีกครั้ง หลังจากที่แม่ฮันนี่ศรีอีสานท่านได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ อายุแม่ฮันนี่อายุเพียง ยี่สิบ ปี และมีการสร้างศาลไว้เป็นที่ระลึก แม่ฮันนี่มีชื่อเล่นว่าพิน เป็นชื่อการแสดงคือสุพิน เหมวิจิตร เจ้าของเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอน วอนพี่มีรักเดียว สาวกาฬสินธุ์ และเป็นตำนานตลอดกาล ที่ได้รับฉายาว่านักร้องหมอลำสาวเสียงกำมะหยี่ฮันนี่ศรีอีสาน จนเมื่อเวลาผ่านไป น้องอุ๋งอิ๋งรัตนพร เพชรบ้านแพง ที่ได้รับฉายาธิดาลำเพลิน ดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง จากบอสโจยมนิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กับความสำเร็จของเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน ที่มี เอฟ ซี แฟนคลับต่างชื่นชอบมากเลยทีเดียวนะครับ กับยอดวิวทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยล่าสุดนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งได้กลับไปรำถวายที่ศาลแม่ฮันนี่อีกครั้ง สร้างปรากฏการณ์ผู้คนที่มารอชมน้องอุ๋งอิ๋งมากมายเลยทีเดียวนะครับ พร้อมกับได้เลขเสี่ยงโชคในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เลขที่น้องอุ๋งอิ๋งจับได้ก็คือ หกสองห้า เก้าสองห้า และขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ